สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่พามาเบิ่งน้องมีบุญคือเก่าเนาะจ้ะ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปไปจักมื้อละหึ เก้ามื้อบ่ เก้ามื้อสิบมื้อแล้วจ้ะบ่ได้ถ่ายคลิปน้องมีบุญ กินนม กินนมหัวแต่อิ่ม กินนมอิ่มหว่างหนึ่งนั่นจ้ะ อยากออกจากคอก อยากออกจากคอก อยากออกมาเล่น บ่ทันได้ปล่อยออกจากคอกเลยพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวไปเอาอั่นซุมใหญ่กินน้ำก่อนจั่งสิคืนมาปล่อยเพิ่นเนาะจ้ะ มาเบิ่ง พาพี่น้องมาอัปเดต สีจ่อย <laughs> น้องมีบุญสีจ่อย กินเปียงเปียงพี่น้อง นับมื้อแฮ่งกินหลายขึ้น มีบุญ มีบุญ มีบุญมาหวัดดีครับกันเร็ว มีบุญ มีบุญครับ เดี๋ยวนี้แล่นนำก้นเป็นพี่น้องปล่อยบ่ได้แล่นนำก้นไปทั่วทีป เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดคันปล่อยออกมานี่ ส่ำกันแล้วกับเลี้ยงเด็กน้อย เห็นขวดนมบ่ได้ เทิงอากาศคือฝนสิตกจ้า มื้อนี้เป็นครึมครึม เมื่อคืนฝนตกริน ว่ามันสิตกแรงบ่ตกเนาะจ้ะ แล้ววัวน้อยกำพร้าบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะ อยู่กับหมากับไก่กับคนไปจั่งซี้แหล้วพี่น้องเอ้ย แต่เหลือโตนให้ เฮ็ดจั่งใดสิอ้วนสิพีคือเขา ยังไม่ได้ถึงเดือนเลยน้องมีบุญเนี่ย มื้อนี้ก็มาถ่ายน้องมีบุญให้เบิ่งซื่อซื่อเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแม่น้องลีโอก็สิไปเอาน้องลีโอกินน้ำกับซุมเอื้อยซุมแม่เพิ่นเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมีบุญด้วยนะครับ สวัสดีจ้าพี่น้อง